สวัสดีครับเพื่อนๆ ประภาสมะพร้าวบอนไซคือเก่าเด้อมื้อนี้สิมาเขียงแล้วก็กรีดเปิดยอดจักหน่อย เลี้ยงใส่นี่ไว้ที่นี่รากก็เริ่มทะลุตู้กระถางแล้วล่ะ แต่ก็ว่าบ่ยกดอกเอาไว้จังซี่ล่ะ แต่สิมาเขียงอาจจะเอาออกประมาณ2กิ่งครับ กิ่งนี่ครับเนี่ย กิ่งนี้เหี่ยวสิตายแล้วครับเพราะว่าเฒ่าแล้วกับกิ่งนี้ครับ ที่นี่รากซุมนี้ก็แข็งเหลือหลายครับเพราะแข็งมากแล้วที่นี่ยอดก็ขึ้นตรงบ่ได้เด้ ก็เลยจะมาเขียงออกครับนี่ครับ ใกล้จะออกใบกิ่งแล้วละ ใกล้เต็มที่แต่ว่าหัง บ่ค่อย พุ่งปานใดเพราะว่า เนี่ยผมที่จริงผมต้องดัดตัวนี้ออกมาครับนี่ดัดออกมาสิครับนี่ ดัดออกมาสิเลย ถ้าบ่ดัดมันกดไปมันแข็งมากเลยครับไอ้ที่ออกมาก่อนนี่แข็งมากเลย ครับนี่ครับอันที่ผมที่เคียงออกครับมื้อนี้ นี่ครับ มาเบิ่งกันเลยเด้อครับเด้อ นี่ครับเขียงออกเลยครับ ระวังมีดนะครับเด้อ วางลงไปดีๆวางพอดีพอดีค่อยกดครับ เพราะว่ามีดเข้าอยู่แล้วครับนั่นครับพอกดปุ๊บ ฉิวเลยครับ ฉิวออกสีเลยครับนี่ครับ ใบมันซ้ออาการว่ามันเฒ่าแล้วมันสิตายแล้วมันเหี่ยวตรงโคนนี่แล้วครับผมมันเหี่ยวครับ ตัวนี้ก็มาแต่งออกอีกครับนี่ครับ อีกทีเลยครับ จับมีดให้มันมันครับ โก้เกือบไปต้น ครับ จับมีดให้มันมันครับผม คันเลยไปแบบเสียหลักเลยคือแผลเลยนะครับ แผลเลย เครื่องกับสีเขาชิ้นงานพร้อมมันก็เกือบไปครับเครื่องสีเขาชิ้นงานพร้อม แต่ก็คนก็ได้แผลพร้อมครับ นี่ครับเหลาลงทีครับ มันจะมีตัวหนึ่งซ่อนอยู่ในนี่ครับ สามารถลากออกได้ครับปึ๊บ นี่ครับ ตัวนี้แหละก็ที่เฮ็ดให้ไอ้ เผาเน่าครับนี่ ที่ผมกำลังจะเอาออกอยู่เนี่ยเฮ็ดให้เผาเน่าครับ เน่าโค่นครับ นี่ครับ มันหุ่มอยู่นี่ไม่ได้ชื้นแล้วเน่าโค่นได้ครับ กิ่งนี่ผมก็จะเอาออกครับ บ่ไว้ครับ พอได้แล้วก็เงือกไปทีเลยครับดันไปทั้งขางสิเลย นี่ครับ ก็ค่อยลากซ้ำไปครับ อย่าให้เลิกถึงทีเดียวครับ เลิกถึงทีเดียวอันตรายครับผม ค่อยลากซ้ำไปครับ นี่ครับ เอาค่อยมาเก็บรายละเอียดทีหลังได้ครับ คันเอาทีเดียวเสียพอดีงามเลยนี่ โอกาสพลาดหลายครับ โอกาสพลาดหลาย นี่ครับ ตัวนี้แหละสำคัญ เฮ็ดให้ไอ้โคนเน่าครับ เฮากรีดไว้รอบแรก เฮาบ่ได้เอาออก ตัวสำคัญของการเฮ็ดให้โคนเน่าครับ นี่ครับ คือเอาออกนี่หนึ่งเฮ็ดให้มันโล่ง ให้มันโปร่งนำเด้ เฮ็ดให้มันมีสภาพว่าแห้งครับ บ่ให้มันเปียกนำครับ นี่ครับ นี่ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเอาออกครับ เพราะว่าเอาไว้ก็เป็นเฮ็ดให้พร้าวเน่า โคนเน่าครับ นี่ครับ มันจะเฮ็ดออกให้เบิ่งเลย นี่ นี่ครับ เอาไว้บ่ได้ครับ เป็นอันตรายครับ เฮ็ดให้ชื้น โคนชื้น คือตัวเองมันเองอ่ะ มันถืกปาดตายแล้ว มันก็เน่านำ มันก็เฮ็ดให้ตรงที่หม่องมันอยู่นั่นเน่าพร้อมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเฮ็ดให้โปร่งครับ นี่เลยครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเอาออกให้เบิ่งครับ อาจจะเบิ่งบ่คัก นี่ครับ อยู่ในพุ้นครับ ทั้งที่ว่าบ่ได้มีประโยชน์อิหยังดอกเด้ แค่ว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจเฮ็ดให้เน่าซื่อครับ กรีดได้ก็ จับได้ก็ดึงต่างๆ จักหน่อยแล้วค่อยกรีดตามหลังครับ นี่ครับ โอบอยู่ตั้งหลายครับ แล้วก็บักพร้าวก็บ่ค่อยขยายตัวเด้ มันรัดครับ มันรัด เพราะว่าถึงปลายตายแต่ว่าโคนยังรัดอยู่ครับผม บ่ขยายตัวเนี่ย นี่ครับ ดัดได้ได้ครับ ที่นี่ยอดนี่ก็บ่ได้แทบบ่เกิดประโยชน์หยัง แต่ว่ามันอยู่ในพุ้น มันบ่ทันถึงคิวครับ ตัวต่อไปคือตัวนี้ครับนี่ นี่ ตัวนี้ก็ลากขึ้นครับ ลากลงบ่ได้ติดกิ่งครับ ลากขึ้นก็ค่อยลากครับ กะประมาณมีดพอดีครับ รอบแรกบ่ขาด เอารอบสองได้ครับ นี่ครับ ขาดแล้วครับนี่ แล้วก็หน้าแบบนี้ครับ จังซี่ก็รัดบ่ได้แล้วครับ แล้วก็กลับมาเอาฝั่งนี้ครับ นี่ นี่ เขาจะเป็นหิ้ว ทิวอยู่ มาฝั่งนี้ ตัดออกน้อยๆ ได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะเอาออกให้เบิ่งเลยครับ ใหญ่เด้ครับ ที่หุ้มอยู่นั่น รัดอยู่นั่น บ่น้อยเด้ครับ ใหญ่เติบ จนว่าไอ้ยอดขยายตัวบ่ได้นะครับ จักใหญ่แล้วก็แข็งพร้อมครับ ต้นนี้เป็นลักษณะยอดขยายตัวบ่ได้ครับ ครับ รู้สึกว่าจะบ่สมบูรณ์ปานใด ต้นนี้ อันนี้ผมจะเอาไว้แล้วก่อน เริ่มมีโคน เริ่มหยังแล้วละ แต่ว่ามันเป็นนำจังซี่หรือเปล่าก็บ่รู้ได้ มันถึงได้หยิกงออยู่จังซี่ ที่นี่อายุหลายเดือนแล้วเด้ครับ 3-4 เดือนแล้วเด้นี่ 3-4 เดือนแล้ว อย่าให้มีรอยเป็นขยักให้น้ำขังได้ครับ เอาให้โล่งครับ เนี่ยสั้นจังซี่เนี่ย นี่อันตรายครับเนี่ย แต่ว่าเอาออกบ่ได้ เอาที่ว่าออกได้ก็ต่อเมื่อต้องเขียงตัวนี้ครับ นี่ครับ แล้วแล้วครับตัวนี้ ถือว่าแล้วแล้ว พี่ ที่แรกมันรัดจนฮอดพี้เลยครับ เหลือปลายโพหน่อยเดียวนี่ผมเอาออกไปแล้ว ขาวๆ เลย เดี๋ยวเหลานี่จักหน่อยครับ เหลาเปิดทางครับ เพราะว่ากิ่งเฮาบ่ต้องไปห่วงว่าสวยบ่สวย เพราะว่าอนาคตข้างหน้าเฮาจะเอาออกแน่นอนอยู่แล้วครับ กิ่งจังซี่นี่ เหลาออกครับ มันจะได้กว้างจังซี่ครับนี่ จะได้มีช่องกว้างจังซี่นี่ จะได้ขยายได้ ตอนนี้ก็เท่ากับเหลืออยู่สักสี่ใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากิ่งนี่ กิ่งนี่แทบบ่มีประโยชน์ครับ ถ้าเป็นมนุษย์เฮาก็กินได้บ่อิ่มเต็มที่ ผลิตอาหารบ่ได้แล้วนี่ ต้องเป็นจังซี่ครับ โอเคเนาะครับเนาะเพื่อนเนาะ เบิ่งแล้วก็ให้เป็นแนวทางก็ได้ หรือจังใดก็ถืออาจารย์เพิ่นมาเบิ่งนำ อันใดยังบ่ถูกต้องก็ยินดีให้ครับ ให้ขอคำแนะนำครับผม เบิ่งแล้วถูกใจพอใจก็ฝากให้กำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อครับ ช่องประภาสมะพร้าวบอนไซครับ เพื่อนๆ ครับ สวัสดีครับ